ทุกคนเป็นดอกไม้ใช่ไหม ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ หรือดอกดินแดนไล ไล่ตามแสงอาทิตย์ น้ำค้าง และสายลม แล้วมีดอกไม้ประเภทหนึ่งไหม ที่ไล่ตามกาลเวลา แต่ถ้ามันทันเวลาจริงๆแล้ว มันก็จะเหี่ยวแห้งไม่ใช่หรอ น่าจะที่นี่แหละมั้ง
ฉันชื่อแอนเคอร์เลอร์ หรือโค้ก และฉันกำลังจะขึ้นม.ปลาย
มาละ มาละจ้า
ทำงานที่ต่างประเทศ และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันออกจากบ้านเกิดมาที่เมืองใหญ่
มาแล้วนะน้องเคอร์เลอร์
สวัสดีค่ะ พี่สาว
ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่กับพี่สาว ลูกพี่ลูกน้อง
แม่ได้บอกทุกอย่างกับพี่ทางโทรศัพท์แล้ว เรื่องทุกอย่างพี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือห้องของเธอนะ อยู่ได้ตามสบาย
ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตใหม่ในอนาคต
ขอบคุณค่ะพี่
แต่ถือว่าตอนนี้ก็โอเคดี ในเมื่อชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว ฉันก็จะตั้งใจอ่านหนังสือ ฝึกทำข้อสอบอย่างเงียบๆ
เรามาแล้ว มาแล้ว มาครบแล้วนะ
ฮะ
เออ วันนี้น่าจะไม่ได้แล้วล่ะน้องสาวฉันเพิ่งมาอยู่ที่บ้านฉัน ฉันไม่สามารถทิ้งเธอไว้ที่บ้านคนเดียวเช่นนี้หรอก
แต่เรานัดบาร์นั้นไว้นานมากแล้วนะ กว่าจะนัดได้ เราขอร้องแล้วนะ
ดูเหมือนว่าพี่สาวมีติดธุระอะไรอยู่ พี่คะไม่เป็นไรค่ะ พี่ไปเถอะ
พาเธอไปด้วยก็จบละ
ก็ดีนะ
ฮะ
ล้อเล่นอะไรกันฮะ การแต่งตัวเธอดูก็รู้ว่ายังเป็นนักเรียนอยู่ คนที่อายุไม่ถึง 18 ปีเข้าไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเลยก็แต่งตัวให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็แต่งหน้าหน่อยก็โอเคแหละ ฉันเคยทำสมัยม.ปลาย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คือจริงๆแล้วหนูไม่อยากไปอ่ะ
ตัดฉัดมาในบาร์แห่งหนึ่ง
ว้าวเคยเลยแต่งตัวอย่างนี้น่ารักมากๆเลย หมดแก้วหมดแก้ว
ไม่ได้ น้องเธอดื่มเหล้าไม่ได้นะ
โธ่เซ็งจังเลย
หนูไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
ที่นี่ไม่เหมาะกับฉันจริงๆเลย เมื่อไหร่จะได้กลับอ่ะ ถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ฉันจะเตรียมข้อสอบมาทำด้วยแล้ว
อะ
เดี๋ยว
จะล้มแล้ว
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ